ไม่เข็ด ไม่เข็ดนะครับ จัดอีก 343 เหรียญนะหรือว่า 3,430 บาทนะฮะก็มาจัดกันเลยครับ มาลุยกันครับ ผมว่าถ้วยจะออกไวนะไม่ก็การ์ด icon ออกมาบ้างก็ยังดีนะครับโอ้โห แห้งเลย ถ้วยที่4นี่ก็ไม่น่าจะยากนะผมว่าน่าจะมาอยู่แล้วนะครับอยู่ที่ว่ามันจะมาตอนไหนอะนะคลิปที่แล้วนะครับบอกเลยว่า เซ็งมากครับวันนี้ก็ ขอแก้อีกทีแล้วกันนะ แก้มือผมว่าจะมา สัก2ถ้วย โอ้โหให้ตายเถอะ คือไม่อยากได้ถ้วยจัดๆตอนนี้ World Cup 200ไปเลยไปเฮ้ย200บาทว่ะ แต่ได้กี่ถ้วยนี่ โอ้ได้ถ้วยเดียวครับเฮ้ย icon ไอเชี่ยกด200ได้ icon สวยว่ะ icon มาเฉยถือว่าได้เปิดอยู่ครับถือว่าได้เปิดอยู่ โอ้แต่การ์ดนี้โอ้อย่างเยอะครับการ์ด multi-class นะเงินก็ถือว่าพอสมควรนะแต่ไม่มี 500M เลยครับแต่ icon มาให้ลุ้นอีกแล้ว หวังว่าคงจะไม่ใช่เลมันนะทีและสุ่มไปอีกนะครับ โอ้ เหลือถ้วยเดียวนะ แล้วก็ icon มาเรียบร้อยก็ไม่น่าจะต้องมีอะไรที่เป็นห่วงแล้วล่ะนะ ก็ถือว่าคลิปนี้เป็นการแก้มือที่ดีหรือไม่เดี๋ยวก็มาดูกันนะครับ โอ้โหสุดท้ายไม่มา <laughs> โอเคไม่เป็นไร เหลือใบเดียวช่างมันนะครับ ไปเปิดกันดีกว่า บอกว่าคงจะไม่เกลือ ล่ำซ้ำสุดๆกด200ทีเท่ากับ 2,000 บาทนะครับ มาดูกันว่าเอ็มจะได้สักเท่าไหร่นะครับสำหรับวันนี้นะ ก็หวังว่า คงจะ พอได้ไปสานต่อความฝันของเรานะครับ เรียกได้ว่ายับจัดๆนะครับ เมสซี่ของเราเหลือบวก1เท่านั้นตอนนี้ก็ตีขึ้นมาบวก2แล้วนะ เดี๋ยวมาดูว่าเปิดการ์ดวันนี้เนี่ยจะได้ขึ้นบวก3หรือเปล่านะก็ต้องมาดูว่าพวกการ์ดตีบวกบวก5อะไรพวกนี้มันจะได้ตัวเทพๆหรือไม่นะครับ นี่ icon เราของจริงนะไม่ใช่ของปลอมเปิดการ์ดกาก่อนแล้วกันนะ85นะครับ ตีบวก แกเรตเบลบวก2 <laughs> ให้ตายสิไปครับ8ใบนะบวก1ถึงบวก5ครับขอลุ้นทีละใบแล้วกันผมชอบแบบทีละใบเอ้ยวิ่งมาผอมๆอย่างนี้สเตอร์ลิงปะวะสเตอร์ลิงแน่นอนบวก5โอ้โห 500M เทพจี๊ดใบแรกๆนี้มักจะดีนะเป็นตั้งแต่เอ็มปเป้คลิปที่แล้วแล้วนะ โหแล้ววิ่งมาอย่างนี้เบอร์แปลกๆครับโคแมนบวก5ว่ะโอเค เฮ้ย NG ว่ะแขนยาวด้วยครับอังกฤษชื่อคุ้นๆเหมือนเคยใช้บวก8ตัวนี้นะแต่ว่า มันไม่แพงครับแต่มันก็บวก5อยู่โลดิโก้บวก1มาเลยครับความเกลือเริ่มมาแล้วผู้รักษาประตูซีแมนปะซีแมนโอ้บวก2มาตอนนี้แล้วอย่ามาตอนตำนานนะขอละนะครับ ไม่อยากได้โก2ตัวว่ะคือโอ้โหสักแต่100โอเค พาราเดสสวยครับตัวนี้เอาไปตีบวกนะ ถือว่าอ้าวเยี่ยมเลยนะครับอ่ะมาเปิดต่อครับสำหรับการ์ดนะนี่เลยครับ90บวกนะไปครับวิ่งหรือเปล่าวิ่งมาเป็นผู้รักษาประตูอีกแล้วผมโคตรเซ็งโอ้โหแบบยังเบื่อเลยครับ ไม่รู้จะลุ้นไปทำไมผู้รักษาประตูนะเอาไปตีบวกอะไรอย่างงี้นะโอ้โหใครวะเนี่ย ชิลูเหรอ โอ้โหชิลูบวก4ครับ 200M เท่านั้นโอ้นี่ถ้ามาบวก5นี่น่าลองอยู่เหมือนกันนะมาที่บวก3หรือบวก5กันบ้างครับก็ทีละใบเหมือนเดิมนะผมชอบเปิดทีละใบนะขออภัยด้วยนะครับคือการ์ดแบบนี้คือผมชอบลุ้นนะ คือแบบลุ้นแบบมันๆนะลูกไกวกองหน้ามาริโอโกเมสเหรอไม่ใช่ <laughs> โกเมสไหนวะเนี่ยโกเมสบาเลนเซียวิ่งมาครับปีฮอตเฮ้ยเบอร์9อิตาลี ใครวะ เบลอตติ stat 101โอเค NG ว่ะแขนยาวอังกฤษโจโกเมสโอ้โหบวก3โอ้นี้น่ามาบวก5นี่แจมเลยครับ29ฝรั่งเศสว่ะ กองหน้าเอ็มบัปเป้บวก3โอ้โห น่าจะมาบวก5นะเนี่ยมาครับ COC บ้าง ผอมๆอย่างนี้ริยาดมาเลสแน่นอน โอ้เสียดายครับอยากได้พวก stat เยอะๆนะตอนนี้เรามองหาพวกนักเตะ stat เยอะไว้ก่อนนะครับบวก5นะครับใบนี้เนี่ยจะพาชีวิตรวยได้เลยทีเดียวนะเรียกได้ว่าเอ็มบัปเป้ก็มาจากใบนี้แหละเนี่ยครับ ใครวะน่ะซิโซโก้เบื่อแล้วว่าตัวนี้ ไม่แพงนะ 300M ใครตามหากองกลางอยู่ก็แนะนำตัวนี้เลยนะ 300M นะครับ แจ่มมาก วิ่งมาปีฮอตเบอร์19อ่ะไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่ ลูลิกฟอร์มเริ่มไม่ดีเลยครับขอขยี้หน่อยแล้วกันนะครับขยี้แล้วเปิดสูตรนี้ตั้งแต่ออนไลน์3วิ่งมาเฮ้ยอย่างผอมว่ะเบอร์10สเปนไอ้ที่เราเปิดในคลิปที่แล้วนี่ว่ะกูจะบ้าครับโอเคหมดแล้วครับ ก็พวกนี้เดี๋ยวผมไปเปิดขายเองแล้วกันนะเดี๋ยวเรามา icon เลยครับมาดูว่าจะออกหน้าไหนนะคือถ้าได้ตัวแพงๆแบบหมื่นล้านเลยอย่างนี้นะครับคือมันจะช่วยเราได้เยอะเลยนะในการสานฝันเมสซี่นะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่ามันได้เลมันอะไรพวกนี้แบบ ตัวราคาน้อยๆนี่คือจบเลยนะก็หวังว่าแพ็คนี้จะช่วยชีวิตเราได้ครับ3 2 1ดอกบามาว่ะดอกบาโอ้โห ตัวเดิมเลย <laughs> เลมัน <laughs> มึงหลอกหลอนกูเกินไปแล้วนั่นเลมัน มึงจะบ้าเลยไงตำนานมีเป็นแบบ20ตัว มึงมา2รอบ เปลืองเงินไหมเนี่ย มันจะให้กูลุ้นทำไมวะ คือมึงจะให้กูลุ้นทำไม กูไม่เข้าใจวะ กูจะบ้า โอ้โห เซ็งว่ะ เซ็งจัดว่ะ ผมเซ็งว่ะ มานะบวก3นะ มาเถอะนะบวก3ผมเซ็งแล้วว่ะ โอ้โห ติดมาก็ไม่มีปัญญาขึ้นบวก4อะตอนนี้นะ เซ็งเลมันว่ะโอ้โหทำกันได้ เลมันขายเลยครับ แม่งร้อนจริงเว้ย อะไรกันวะ คือแม่ง2คลิปติดมันเวอร์เกินดวงของเรามันคงจะ เน่าอะไรขนาดนั้นนะใช่ไหม แม่งไม่ควรว่ะ ร้อนว่ะร้อนว่ะเอสเค ร้อนเลยว่ะ ผมไม่เล่นแล้วนะเมสซี่ 19U นะ ดูดิ บูชายันไปเนี่ยมันจะได้กลับมาหรือเปล่านะเฮ้ยแต่เมสซี่ปีนี้มัน stat เท่าไหร่วะ เอาเมสซี่ไปบูชายันได้ไหม มันขายได้ 3,000M อะแต่ว่าถ้าเอามาตีมัน โอ้ได้ขีดกว่าเองเหรอ โอ้โคตรทุเรศเลย104ว่ะถ้าขายเมสซี่ไปเราจะมีตังค์ 5,000M ก็ได้อยู่นะ วัดดวงกันไปเลยว่ะว่าติดหรือเปล่า ถ้าไม่ติดก็ไม่ใช้ครับเมสซี่ผมขายแล้วกัดฟัน กัดฟันเลยจังหวะนี้ เมสซี่ไปแล้วครับ ทุ่มทุนสร้าง มา กูมาขนาดนี้แล้ว ถ้ายังแตกอีกนะ พอกันที โอ้ลาอูเลยเหรอ ลาอูน่าจะถูกสุด นี่ฮะ มา พอกันทีว่ะ ผมใส่5ตัวเลย นะครับ ชนสัก5ที รอบที่แล้วชน4ทีแม่งไม่มา ชน5ทีไปเลยครับอยากได้จริงตัวนี้นะขอสานฝันหน่อยเถอะวะมาเหอะนะมาสักทีนะมาให้ชื่นใจหน่อยบวก5เนี่ยมันไม่ควรยากนะไปครับจังหวะนี้ เลียวในเมสซี่บวก4รอบที่88ล้านโอ้โหไอ้เอ้ยพอกันที โอ้โห ร้อนเลย กูร้อนเลย กูเติมไปทำไมวะเนี่ยกูเติมไปทำไม กูจะเติมไปทำไม โอ้โห แค่บวก5ไม่ได้ ผมละเชื่อเลยเฮ้ยเซ็งครับ เซ็งหลาย โอ้ หมดแล้วครับ คงจะไปใช้บวก2เลยนะดูแล้วนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับก็น่าจะพอไปเพียงเท่านี้นะครับไว้เจอใหม่คลิปหน้าเลยกันนะ อุตส่าห์เอา 19U ไปย่อยนะครับเพื่อที่จะมาสานฝันเขา แค่บวก4ยังไม่ได้เลยอ่ะ คือ จบสิ้นเนี่ยที่ทำมาครับ